เป็นที่น่าปลื้มใจว่าท่านทั้งหลายยังเหนียวแน่น ยังรักษา การสวดมนต์ของตัวเอง บางท่านเริ่มตั้งแต่เริ่มสวดมนต์ของวัดเทพเจติยาจารย์ก็สวดเรื่อยมา เข้าโครงการหนึ่งร้อยหนึ่งวันจบเรียบร้อยขอต่อขอต่อขอต่อ เอาอีกเอาอีกเหมือนกับเชียร์บอลเลยเอาเอา วัดสงฆ์สู้สู้วัดเทพสู้สู้เนาะ <laughs> โอ้ยไม่อยากจะให้หยุดนะขอพระคุณเจ้าสวดต่อสวดต่อนะ พระคุณเจ้าทั้งหลายก็เลยตกลงกันสวดต่อ จัดสวดมนต์ สามสิบสามวันเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม จนมาถึงวันที่เจ็ดมกราคมแล้วก็ต่อ สวดลักขีบทชีออนไลน์อีก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านทั้งหลายได้สร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ แต่ว่า สงสัยอ่ะสงสัยอีกแล้ว หนังสือแจกเป็นหมื่นกว่าทำไมไม่มีสองสี่พันเท่านั้นเองตาลายหรือเปล่าน้อเนี่ย อ๋อ ยังมีเสียงอ้อมอ้อมแอมแอมบอกว่าสลับกันสวด <laughs> อ๋อ วันนี้สามีสวด วันถัดไปภรรยาสวดเอาพักเอาก็ดีเนาะ วันถัดไปก็ลูกหลานสวด <laughs> เออดีจังเลย แต่บางท่านสวดทั้งคู่เลยโอ้โหตั้งแต่เริ่มต้นยังไม่หยุด มองไปที่ซูมก็น่าสลอนอยู่เออไม่ใช่ <laughs> เบิกบานใจ <laughs> ยิ้มแฉ่งกันเลย แต่ที่น่าภาคภูมิใจคือว่าการสร้างบุญกุศลนี่เป็นสมบัติเฉพาะบุคคล คนใดสร้างคนนั้นก็จะได้อริยทรัพย์ให้แก่ตนเองข้ามภพข้ามชาติ รู้ไหมว่าบุญกุศลนี้ มันเป็นอริยทรัพย์ อริยทรัพย์คือสมบัติอันประเสริฐอริยะแปลว่าห่างไกล ห่างไกลจากความทุกข์ยากห่างไกลจากความอัตคัดขัดสน ห่างไกลจากความขี้เหร่ ห่างไกลจากความโง่ ในที่สุดก็จะเกิดมาร่ำรวย เกิดมาหล่อมาสวยเกิดมาสติปัญญาดีนี่เรียกว่าอริยทรัพย์ ถ้าใครได้คุณสมบัติสามประการนี้โอ้โห โอ้โห ต้องสวดมนต์กับวัดเทพ ต้องมาสวดมนต์กับวัดเทพถึงจะได้ครบอริยทรัพย์นี่ อวัดเทพจัดสวดมนต์มาหลายเดือนแล้วจะสิ้นสุดโน่นวันที่สิบ แต่ว่าวันที่เจ็ด แปด เก้านี่ วันที่เจ็ดเราจะปัจฉิมนิเทศ มีโครงการ บวชชีสวดลักขี ก็เลยยกพวกเรานี่ไปร่วมสวดลักขี เจ็ด แปด เก้า สิบเลยพวกเราก็ยกพวกไปสวดมนต์ต่อเอาให้เต็มที่เลย เลยไปปิดวันที่สิบตอนเย็นปิดวันที่สิบโครงการ ปิดวันที่สิบโครงการนะโครงการสามสิบสามวันก็เป็นสามสิบห้าวัน โอ้ยสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกวันโอ้โหเอ๊ะไม่ใช่ใบหวยนะ <laughs> มันเป็นโครงการจริงๆ เพราะนั้นการได้สวดมนต์นี่ถือว่าเป็นการสร้างอริยทรัพย์ให้แก่ตัวเองทำไปเถอะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านเขียนสคสไว้ ก่อนที่ท่านจะได้ละสังขารนั่น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านบอกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลหน่อยสิหลายท่านยิ้มแฉ่งเอ้ยแปลง่ายๆง่ายนิดเดียว สวดมนต์กับพระสงฆ์วัดเทพเจดียานสามสิบสามวันโอ้โหแปลได้ดีมาก <laughs> นิมิตตังแปลว่าสัญลักษณ์แปลว่าเครื่องหมาย นิมิตตังสาธุรูปานัง ก็คือ การทำให้เป็นรูปแบบเป็นเครื่องแบบ เป็นสัญลักษณ์ กตัญญูกตเวทิตาก็คือรู้จักบุญคุณของผู้ที่ทำบุญให้แก่เรา เช่นใครบ้าง อันดับแรกก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรา ท่านเป็นผู้มีบุญคุณต่อเราอย่างมาก พระพุทธเจ้ายกย่องเป็น พระพรหมเป็นเทวดาชั้นสูงด้วย เป็นพระพรหม พรหมในที่นี้หมายถึงผู้มีพรหมวิหารธรรมคือมีคุณธรรมอยู่ในจิตของท่านทั้งสองเลยเปี่ยมล้น เมื่อรู้ว่า ภรรยาตั้งท้อง สามีก็ดีใจโอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋า ทายดูสิจะเป็นผู้หญิงผู้ชายฉันว่าเป็นกระเทยนะจ๊ะเอาไปโน่นเลย <laughs> ไปโน่นเลยฉันว่าเป็นผู้ชายนะฉันแพ้ท้องเป็นอย่างนี้ฉันมีอาการอย่างนี้น่าจะเป็นผู้ชายเอ๊ะฉันว่าเป็นผู้หญิงนะ ต่างคนต่างเถียงกัน แค่ตั้งท้องก็ดูดีใจแล้ว ต่างคนต่างดีใจนี่คือความรักของพ่อแม่นี่เมตตาเกิดขึ้นทันที เมตตาเกิดขึ้น ก็บางคนก็ไป บนบานศาลกล่าวไปขอให้ลูกของข้าพเจ้าเกิดมาร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้าได้ลูกชายที่ดีเกิดมาแล้วค้ำชูคุณพ่อคุณแม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ขอให้เกิดมาแล้วเป็นเด็กที่ดีไม่พิการโอ้ยตื่นเต้น อยากจะรู้ว่าหน้าตาลูกเหมือนใครเนาะ เธอว่าเหมือนใครเอ้าเธอว่าเหมือนใคร เหมือนแม่มากกว่าไม่ใช่ฉันว่าเหมือนฉันนะเหมือนพ่อว่าเถียงกันแล้วพ่อแม่นี่โอ้ยลุ้นลุ้น มันพอนิดหน่อยแล้วก็ไปอุลตราซาวซะแล้วเฮ้ย อุลตราซาว โอ้โหอยากจะรู้อืมอยากจะรู้มากๆนี่คือความรักเกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกขณะดีอกดีใจ เมื่อคลอดออกมาแล้วโอ้เป็นผู้หญิงก็รักเป็นผู้ชายก็รักโอ้ลูกแม่โอ้ลูกพ่อโน่น แต่ลูกก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่หน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าความรักนั้นมันเปี่ยมล้นแล้วทนุถนอมลูกของตัวเองตั้งแต่เกิด โอ้ยลูกเกิดมาไม่รู้ว่ากลางวันกลางคืนเลยสิเนี่ย พากันอุจจาระปัสสาวะรดที่นอนกันเป็นแถวเลยเนี่ยพ่อแม่ก็งอแงงอแงลูกก็พอมันปัสสาวะใส่มันก็ระคายเคืองผิวนะก็ร้อง แต่นี่พ่อกำลังหลับแม่กำลังหลับ ตื่นขึ้นมาเอาตีสองแล้วลูกเอ๋ยทำไมร้องปลุกแม่ยังนอนไม่ ได้นิดชั่วโมงเองแหมลูกตื่นแล้วไม่ตื่นได้ยังไงก็เอออ่ะเออออกมาแล้วปัสสาวะฉี่รดที่นอนแล้ว อาตมาเคยเป็นเหมือนกันนะ <laughs> ตอนที่เป็นสามเณรน้อยเนี่ย ไปอยู่กับหลวงพ่อนอนหนุน หนุนแขนหลวงพ่อ นอนหนุนแขนหลวงพ่อ ทีนี้ก็อายุสิบสองปี ก็ยังฉี่รดที่นอนอยู่ <laughs> จริงๆฉี่รดที่นอน หลวงพ่อก็โอ้โหแกเนาะแก ผ้าห่มฉันเปียกที่นอนเปียก <laughs> โอ้ยังเป็นเด็กอยู่ ฉันน้ำเยอะแบบนี่ขนาดสิบสองปีแล้วนะ เด็กขนาด ห้าขวบหกขวบเนี่ยโอ้โหแน่นอนล่ะหนึ่งขวบสองขวบสามขวบเนี่ยโอ้ยแน่นอนอ่ะฉี่รดที่นอนแน่ๆเออใส่ที่นอนแน่ๆแล้วพ่อแม่ก็ต้อง พากัน เอาไปซักเอาไปล้างโอ้ย เรียกว่า เอามือนี่เปื้อนอุจจาระปัสสาวะของลูกกันแล้วกันอ่ะ นี่คือความรัก ถ้าเป็นเออคนอื่นโอ้โหไปไกลๆเลย <laughs> โอ้ยชุยชุยชุย แต่ถ้าเออลูกอุจจาระลูกปัสสาวะลูกนี่ไม่เป็นไร พากันซ้อนขึ้นมาเลย นี่คือความรัก พ่อแม่ทำได้อย่างไรถ้าไม่ใช่ความรักทำไม่ได้ นี่คือความรักที่มีต่อลูกล้น เรียกว่าล้นใจรักล้นใจ ทุ่มเทให้ลูกทั้งนั้นไม่ว่าลูกหญิงลูกชายพ่อแม่ทำได้ นี่คือเมตตากรุณาก็เอ็นดูสงสารลูกป่วยลูกไข้ลูกไม่สบายลูกงอแงยังไง เอาละ ตื่นขึ้นมาช่วยกันไม่ว่ากลางวันกลางคืนผลัดกันหลับผลัดกันนอนโอ้โห นอนน้อยกว่าลูกลูกแป๊บเดียวดื่มนมแล้วก็แป๊บแล้วก็หลับฟี่ฟี่อยู่นั่นแหละ พ่อแม่ก็ชื่นใจโอ้ย มองดูลูก ดีใจ แม่ไปหลับเถอะ เดี๋ยวพ่อหลับก่อนนะเดี๋ยวฉันดูเอง ไม่เป็นไรแม่ทนได้ไอ้พ่อจะได้ไปทำงาน แม่นั่นหลับก่อนนะเอาไปเอามา เถียงกันอยู่นั่นน่ะ <laughs> เอาไปน่ะหลับทั้งสองเลยสิเนี่ย <laughs> มีประสบการณ์หรือเปล่าไม่มีหรอกหรอก <laughs> เขาพูดให้ฟังก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ทีนี้ความกรุณาเนี่ยมีมากล้นเพราะฉะนั้นเอ็นดูสงสารเลี้ยงลูกกว่าจะโตขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้ยเหนื่อยยากกันทั้งนั้น ข้อที่สามมุทิตาคือความดีใจปลื้มใจเห็นลูกสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้เจริญเติบโตมาสุขภาพดีโอ้ย จุบแล้วจุบอีกโอ้ยหยิกแก้มบ้างคนนั้นโอ้ย บางคนก็จุบที่ก้นซะด้วยนะ <laughs> ตีแพะนะโอ้ยน่ารักจังเลย ลูกพ่อลูกแม่ก็ว่า อุ้มไปโชว์คนนั้นอุ้มไปโชว์คนนี้ไอ้นี่ไอ้หนู <laughs> นี่คือความรักของคุณพ่อคุณแม่ เมตตาอุเบกขาที่ไหนอุเบกขาก็ติดตามอยู่เรื่อยๆเอาใจใส่อยู่เรื่อยๆแม้ลูกนอนหลับอยู่ในอู่ในเปลก็ไม่ห่าง ถึงห่างก็ไปแป๊บเดียวกลับมา กลัวยุงจะมา เขาเรียกว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมก็ว่าอย่างนั้น นี่คือคุณแม่คุณพ่อ ก็รักลูกนี่เรียกว่าคุณธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพราะฉะนั้นคุณธรรมนี้จึงเป็นคุณธรรมของเทวดาชั้นพรหม จึง เรียกว่า เป็นเทวดาผู้มีคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นลูกจึงกราบพ่อกราบแม่ได้และอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นพระในบ้านเป็นพระอรหันต์ในบ้าน อรหันต์หมายถึงผู้มีใจเย็นต่อลูกผู้มีใจบริสุทธิ์ต่อลูกรักลูกไม่มีเงื่อนไข เป็น เออะไรนะทุกวันมันเป็นเครดิตหรือบัตร เอ ที เอ็ม เนาะ <laughs> กดปุ่มได้ตลอดแม่สิบบาทแม่ สิบบาทไม่มีแล้วทุกวันเนี่ยหนึ่งร้อย one hundred นะแม่อ๋อลูกเอาลูกลูกเอา สิบบาทโอ้ยแม่มันไม่พอขนมอ่ะ แล้วเอาเท่าไหร่หนึ่งร้อยจ้าเอาเอาเอาก็เอา <laughs> กดปุ๊บได้ปั๊บเลย ถ้าคนอื่นมากดได้ไหมล่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อน มันเป็นอย่างนั้น นี่คือ คุณพ่อคุณแม่ใจบริสุทธิ์ต่อลูก เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่กดที่ไหนก็ได้ ดังนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย เติบโตมาแล้ว ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ถ้าเราไม่ตอบแทนนะเราจะเป็นหนี้คุณพ่อคุณแม่เราจะไปทำธุรกิจอะไรก็ไม่เจริญเพราะว่าเป็นหนี้ การเป็นหนี้นี่เอง อยากจะใช้หนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำตัวให้ดี ท่านเลี้ยงมาแล้วก็ต้องเลี้ยงท่านตอบช่วยเหลือการงานงานเล็กงานใหญ่ก็ต้องช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนพ่อแม่วานใช้เอ้าลูกมานี่หน่อยตักน้ำให้แม่หน่อยตักน้ำให้พ่อหน่อยหรือว่าช่วยงานพ่อหน่อยช่วยงานแม่หน่อยรีบมาเลยบางคนพ่อฉันกำลังเล่นเกมอยู่นะตอนนี้ฟุตบอลกำลังเล่นเอาอย่าเอาละเอาละมาเถอะลูกเฮ้ยแม่ต้องการจะใช้ เดี๋ยวแม่ทำไปก่อนแม่ทำไปก่อน เกี่ยงนะสิเนี่ยเกี่ยงเกี่ยงอย่างนั้นไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่ งานของคุณพ่อคุณแม่ต้องมาก่อนช่วยเหลือการงานของท่านให้ท่านปลื้มใจ พ่อแม่สอนอะไรแล้วก็เชื่อฟังโอ้ยถ้าเชื่อฟังนะโอ้ยท่านจะดีใจมากพ่อว่าอย่างไรลูกก็ทำตามแม่ว่าอย่างไรลูกก็ทำตามอันนี้พ่อปลื้มใจมากดีใจมาก เช่นเดียวกันกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ท่านสอนลูกศิษย์พร่ำสอนลูกศิษย์เหน็ดเหนื่อยท่านก็สอนอ้าวสวดมนต์นะเอานั่งสมาธิเอาเดินจงกรมนะ ท่านก็ยกตัวอย่างท่านบอกว่าท่านนี่ จะร้อยปีแล้วยังไม่หยุดการทำสมาธิเลยยังไม่หยุดการสวดมนต์เลยพระทั้งหลายเป็นพยาน เวลา ท่านเดินทางท่านก็นั่งสมาธิบนเครื่องบินเวลาท่านไปเรือท่านก็นั่งสมาธิไปรถท่านก็นั่งสมาธิ เวลาจะ สรงน้ำเสร็จท่านก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอีกทุกครั้งหลวงพ่อไม่เคยขาดการทำสมาธิแม้แต่วันเดียว ท่านก็ชี้มาที่อาตมาแกทำทุกวันหรือเปล่า ไม่เลยครับนั่นแหละมันถึงสนนักเอ้ย ท่านบอกว่าอาตมานี่ หัวดื้อ เป็นกรรมแล้วทีนี้เป็นกรรม ตอนนี้ไม่ดื้อแล้วครับผมดีแล้ว ดีแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การได้ตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ยท่านต้องการให้เราสวดมนต์ต้องการให้เรานั่งสมาธิต้องการให้เราเดินจงกรม อันนี้จะเป็นอริยทรัพย์ให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติทำไปเถอะท่านทำเป็นแบบอย่าง แล้วเราเป็นลูกศิษย์ท่าน ก็เจริญรอยตามท่าน ท่านบอกอย่างไรท่านแนะนำอย่างไรท่านสอนอย่างไร เราก็ใส่ใจแล้วก็นำมาปฏิบัติอย่างวัดเทพนี่นะทำตามหลวงพ่อทุกอย่างนะ สวดมันก็สวดนะ นั่งสมาธิก็นั่งนะเดินจงกรมก็นั่งเออเดินด้วยโอ้โหทำครบทุกอย่างเลยนะ พาโยมเดินธุดงค์ด้วยนะโยมมาสมาธิสัญจรเนี่ยโอ้โหพาเดินธุดงค์ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยวันนี้ครูบาเจ้าก็พาโยมไปเดินธุดงค์นะ เรียกว่าทำตามหลวงพ่อทุกอย่างนะอ๋อต้องสาธุด้วยสิ สาธุ สา
ธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ
อนุโม
อนุโม
ทาม
ทา มิ
ิ
เพราะฉะนั้นบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมากเหลือเกิน เราสุขภาพดี มีชีวิตอยู่ได้มีความสุขอยู่ได้ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาดี เรามีวิชาความรู้รู้จักสวดมนต์รู้จักนั่งสมาธิรู้จักเดินจงกรมรู้จักขันติ รู้จักจุดประสงค์การทำสมาธิคืออะไร เพราะนั้นบุญคุณของครูบาอาจารย์นี่ก็มากมายท่านพร่ำสอนเราตักเตือนเราอย่าไปทางที่ไม่ดี ให้ไปในทางที่ดี ถ้าสวดมนต์อยู่บ่อยๆนั่นแหละจะเป็นอริยทรัพย์เดินจงกรมบ่อยๆนั้นเป็นอริยทรัพย์นั่งสมาธิบ่อยๆจะเป็นอริยทรัพย์แล้วก็มีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะเป็นอริยทรัพย์เพราะฉะนั้นสะสมไปเถิดเราเกิดมาแล้ว อย่าไปคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรกันเลยเล็กๆน้อยๆที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเถอะอีกไม่กี่วันก็จะ สิ้นปีแล้ว เรามาเริ่มต้น ชีวิต จาก เดือน ธันวามกราปีหน้าเนี่ยเรามา สวดมนต์ออนไลน์กัน แล้วก็จะมาสวดมนต์เคาท์ดาวน์กับวัดเทพด้วยนะ อ่าท่านไหนเตรียมตัวนะวัดเทพจะจัดสวดมนต์เคาท์ดาวน์ด้วยโอ้โห คนที่มาสวดมนต์เนี่ย เรียกว่าสวดมนต์เคาท์ดาวน์ใครว่าไม่ดีสวดมนต์บทพุทธคุณธรรมคุณดีทั้งนั้น ดีมากๆเลยเราสาธยาย แล้วมันจะอยู่ในจิตของเราข้ามภพข้ามชาติอีก ดังที่เคยเอาซีดี พระที่อยู่ประเทศศรีลังกาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ปีท่านเสียชีวิตไปแล้วกลับชาติมาเกิดท่านก็สวดมนต์ได้เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาบารณสียังวิหรติอิสิปตเนมิกทาเย เอสำเนียงใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้เลย โอ้โห ท่านจำได้เกิดมาสามขวบสวดมนต์ได้อะนี่คือข้ามภพข้ามชาติไม่ใช่ธรรมดาเพราะนั้นการสวดมนต์เนี่ย เป็นการสืบต่ออายุพุทธศาสนาเป็นการรักษาพุทธวจนะเอาไปเก็บไว้ในจิต เก็บไว้ในจิตเรียกว่าเป็นซิมในจิตของเรามันจะดีขนาดไหน เพราะฉะนั้นทำเถิดสวดมนต์เถิด เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ได้มาสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกท่านเถิด